ขณะนี้เราอยู่ที่วัดพุทธภูมิพระอารามหลวงนะคะ วัดพุทธภูมิพระอารามหลวงจะอยู่ ในย่านชุมชนการค้าเมืองยะลานะคะ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนชาวยะลา มาทำบุญที่วัดกันมากมายนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไปตั้งให้เรือเดียว
สวิตา ธรรมา วิปากธรรมา ธรรมา เนววิปาก ธรรม ธรรมาอุปาทินุปา ทานิยาธรรมา อนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจารธรรมาอวิตากวิจารธรรมาปิติสหคตาธรร นานาภาวนายปะหตาภเหตุกาธรรมา อาจยคามิโนธรรมา ปัจจยคามิโนธรรมาเนวะจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาตริตาธรรมา มหากตาธรรมาอาปมา
มาชิมาธรรมามานิยตาธรรมามิจัตตนิยตาธรรมาสัมมาตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาสารัมมนาธรรมา มาสเหตุกาธรรมา มา คาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโน
มาสอิทะสยา